สำหรับการแก้ไขปัญหาหมอกควันที่ปกคลุมในพื้นที่ เก้า จังหวัดของภาคเหนือนะคะ ทางด้านของกระทรวงมหาดไทยก็สั่งกำชับให้ทุกพื้นที่เฝ้าระวังไฟป่าแล้วก็เข้มงวดเอาผิดผู้ที่ฝ่าฝืน ขณะที่กองทัพก็เร่งเข้าช่วยเหลือดับไฟป่าเพื่อลดภาวะหมอกควันค่ะ เริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เฮลิคอปเตอร์แบบฮิวอี้และชีนุกที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพสิงคโปร์ขึ้นบินลาดตระเวนที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกเพื่อปฏิบัติการดับไฟในจุดที่เกิดไฟป่า ขณะที่ตำรวจภูธรภาค ห้า เร่งประสานความร่วมมือและบังคับใช้กฎหมายในการจับกุมผู้ที่ฝ่าฝืนก่อให้เกิดมลภาวะทางอากาศ โดยให้ตำรวจทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม สถานีใน แปด จังหวัดภาคเหนือ เร่งประชาสัมพันธ์และออกกวดขันจับกุมผู้ที่ฝ่าฝืน เบื้องต้นมีการจับกุมไปแล้ว สิบหก ราย ส่วนที่จังหวัดเชียงรายเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติลำน้ำกกที่สอง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เข้าดับไฟที่กำลังลุกไหม้ในป่าแม่ข้าวต้ม บริเวณหมู่บ้านบ่อทองหมู่ที่ห้า ตำบลท่าสุด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย หลังลุกไหม้มานาน สาม วันแล้ว แต่เนื่องจากพื้นที่เป็นหุบเขา มีหน้าผาสูงชัน ทำให้การดำเนินการยากลำบากจึงเน้นไปที่การสกัดกั้นไม่ให้ลุกลามไปยังพื้นที่สวนและไร่นาของชาวบ้านก่อน วันนี้ที่อำเภอเมืองเชียงรายมีค่าฝุ่นละอองสูงสุด สามร้อยสามสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนที่จังหวัดน่านปัญหาหมอกควันส่งผลให้มีผู้ป่วยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้นายอุกฤษพึ่งโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน สั่งการให้พื้นที่ทุกอำเภอเฝ้าระวังกวดขันเรื่องการเผาป่า หากพบเห็นผู้กระทำผิดจะถูกดำเนินคดีพร้อมกับรณรงค์ให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยขณะทำกิจกรรมนอกบ้าน ป้องกันควันพิษเข้าสู่ร่างกาย ด้านกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้ทุกฝ่ายแก้ไขปัญหาในระยะยาว โดยต้องทำความเข้าใจกับประชาชนให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเผาป่าเพื่อทำการเกษตร โดยเฉพาะในพื้นที่ป่าสงวนและป่าอนุรักษ์ พร้อมเน้นย้ำห้ามเผาโดยเด็ดขาด และจะเข้มงวดเอาผิดกับผู้ที่ฝ่าฝืน